ก่อนอื่นหากต้องการชมวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมาย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับ Toyota RAV สี่ ปี สองพันยี่สิบหก เอส ยู วี ขนาดคอมแพคที่พัฒนาขึ้นอีกขั้นในเรื่องดีไซน์ ความอเนกประสงค์และสมรรถนะการขับขี่ Toyota ได้ปรับปรุงหอไลจุดสำคัญเพื่อให้ RAV สี่ รุ่นนี้ดูทันสมัยดุดันและใช้งานได้ยอดเยี่ยมในทุกวันเหมือนเดิม เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก RAV สี่ ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมรูปลักษณ์แข็งแกร่งแบบสปอร์ตมากขึ้น ไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ที่เรียวและคมกว่าเดิม ช่วยให้ด้านหน้าดูพรีเมียมขึ้น กระจังหน้าถูกปรับใหม่ด้วยลวดลายเรขาคณิต ส่วนกันชนหน้าได้รับเส้นสายที่ดูเฉียบคมยิ่งขึ้น ด้านข้างรถโดดเด่นด้วยซุ้มล้อแบบดุดัน เส้นสายตัวถังคมชัดและหลังคาสไตล์ลอยตัวเพิ่มความสปอร์ตทันสมัยด้านท้ายตกแต่งด้วยไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่และประตูท้ายรูปทรงปรับปรุง ช่วยทำให้ลุคโดยรวมดูหรูขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในส่วนของสมรรถนะการขับขี่ RAV สี่ รุ่นนี้เน้นความลงตัวระหว่างพลังและความนุ่มนวล เครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรได้รับการปรับให้ตอบสนองดีขึ้น จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติที่ขับได้ลื่นไหล หากต้องการอัตราเร่งที่รวดเร็วขึ้นและประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม รุ่นไฮบริดก็ยังคงเป็นจุดเด่นด้วยการขับขี่ที่คล่องตัวมั่นใจและรองรับทั้งการใช้งานในเมืองและการวิ่งทางไกลได้สบาย ด้านความประหยัดน้ำมันถือเป็นหนึ่งในจุดแข็งที่สุดของ RAV สี่ โดยเฉพาะรุ่นไฮบริดที่ให้ตัวเลขประหยัดได้ยอดเยี่ยม เหมาะสำหรับคนที่ใช้งานทุกวันและต้องการลดค่าใช้จ่ายด้านน้ำมันแต่ยังอยากได้สมรรถนะที่ดี ในส่วนของรุ่นย่อย trim มีให้เลือกหลากหลายตามไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพื้นฐานที่คุ้มค่า รุ่น เอ็กซ์ เอส อี ที่สปอร์ตขึ้นรุ่น Limited ที่เน้นความหรูหราไปจนถึงรุ่น ที อาร์ ดี Off-Road ที่พร้อมลุยทุกแบบมีการตกแต่งและฟีเจอร์เฉพาะตัวให้เลือกตามความต้องการ ด้านราคา RAV สี่ ปี สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะยังอยู่ในระดับที่แข่งขันได้ พร้อมให้ความคุ้มค่ากับเทคโนโลยี ความปลอดภัยและความทนทานตามแบบฉบับโตโยต้า ภายในห้องโดยสาร Interior มีการอัปเกรดอย่างชัดเจนใช้วัสดุนุ่มมือมากขึ้นแผงคอนโซลดีไซน์ใหม่หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ขึ้น รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเบาะนั่งกว้างรองรับสรีระและจัดวางอุปกรณ์ใช้งานได้สะดวก นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบความปลอดภัยล่าสุดของ Toyota เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยประคองรถในเลนและระบบป้องกันการชนรุ่นใหม่ สรุปท้ายวิดีโอ Toyota RAV สี่ ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นหนึ่งใน เอส ยู วี Compact ที่น่าเชื่อถือและสมบูรณ์แบบที่สุด ด้วยดีไซน์ทันสมัยความประหยัดฟีเจอร์ความปลอดภัยครบและความอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและสายลุย ไม่ว่าจะเลือกแบบเครื่องยนต์เบนซินหรือไฮบริด คุณก็จะได้รถที่ใช้งานดีคุ้มค่าและมั่นใจได้ในทุกเส้นทาง และอีกครั้งหากต้องการชมวิดีโอที่น่าสนใจเพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับ